สวัสดี FC นะคะทุกคนทุกท่านนะคะ แอดมินจะพา FC นะคะขึ้นไปบนวิหาร แอดมินขอเรียกเป็นวิหารดีกว่านะคะท่านผู้ชมเนาะ ด้านในนั้นอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรคะท่านผู้ชมต้องมีแน่นอนนะคะท่านผู้ชมเนาะไม่ใช่ว่าอาจนะคะมีแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราเข้าไป ด้านในพร้อมกันนะคะ บินนะคะตั้งแต่ มางานบวงสรวงนะคะผ่านไป2 ปีนะคะแอดมินก็ได้นะคะมาร่วมนะคะบุญนะแล้วก็ถ่ายทำแล้วก็ ร่วมเทปูนนะคะขึ้น ศาลาหลังนี้ด้วยนะคะ FC ผ่านไป2 ปีนะคะก็เพิ่งได้มาอีกครั้งหนึ่งนะคะมากราบไหว้ ขอพรท่านนะคะองค์หลวงปู่สวงแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณตรงนี้นะคะ FC ค่ะก็ตั้งแต่ บวงสรวงเสร็จแล้วแอดมินก็ยังไม่ได้มาหนูยังไม่ได้มาเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะได้เข้ามากราบไหว้ นะคะองค์พระแก้วมรกตด้วยนะคะที่อยู่ ด้านหลังของพระครูนะคะอาจจะเป็นรูปเหมือนนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะองค์หลวงปู่สวง องค์สีทองนะคะ FC นี่ นะคะ เข้ามาปุ๊บนะคะ FC คะ เจอเลยนะคะตัวสีเขียวๆนะคะท่านผู้ชม3ตัวเลยเป็นเลขมงคล064นะคะ FC เห็นไหมคะ064อยู่ตรงฐานนะคะ064 094ก็ได้นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ ไม่เคยเข้ามาพอเข้ามาปุ๊บเห็นเลยนะคะสีเขียวๆ3ตัว นะคะตรงนี้ มีหรือเปล่าเนาะนะคะ โอ้มีเหมือนกันนะคะ066 066 099นะคะ FC ค่ะนี่ เห็นไหมคะ066กับ099นะคะ อาจจะเป็นเลขฐานนะคะ เป็นเลขฐานที่เขา สลักไว้นะคะท่านผู้ชมก็คือเขียนไว้แหละเนาะ เป็นเลขมงคลนะคะกับ ฐานพระนะคะท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นองค์หลวงปู่สวง โอ้ปิดทองจนเต็มเลยนะคะนี่องค์หลวงปู่ ปิดทองตรงฟันหลวงปู่ด้วยนะคะ FC นี่ หลวงปู่มีฟันทองเลยนะคะ ทองเต็มปากด้วยนะคะ FC เต็มหน้านะนี่ องค์หลวงปู่สวงนะคะเจ้าแห่งโชคลาภนะคะ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเทวดาเล่นดิน นะคะ ลูกหลานได้มากราบไหว้ในวันนี้นะคะก็ถือว่า มีบุญนะคะ ไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าจะมีองค์หลวงปู่สวงอยู่ ในโบสถ์แห่งนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เพิ่งเดินเข้ามานะคะท่านผู้ชมก็ เห็นนะคะโอ้โหขนลุกเลยนะคะท่านผู้ชมคะ FC ท่านใดนะคะที่รับชมนะคะช่องมณี channel ทาง YouTube หรือว่าทางแฟนเพจนะคะก็ขอพรจากท่านได้นะคะ ขอพรจากองค์หลวงปู่สวงนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะได้ทุกที่นะคะท่านผู้ชม นะคะถ้าเราศรัทธานะคะ ประตูโบสถ์วิหารนะคะก็จะมีทุกประตูเลยนะคะ4ประตูนะคะท่านผู้ชมด้านหน้าด้านหลัง ด้านข้างหมดเลยนะคะ นี่ ตรงนี้เป็นด้านหน้านะคะที่เดินเข้ามาเมื่อกี้นะคะ ค่ะที่เราออกมาแล้วเนาะออกมาข้างนอกนะคะ ลากราบลา องค์หลวงปู่แล้วนะคะออกมาด้านนอกนะคะทีนี้ นี่ สวยงามนะคะท่านผู้ชมน่าอยู่มากเลยนะคะ ร่มเย็นมีความสุขนะคะที่ได้เข้ามานะคะ อันนี้แอดมินอยู่ชั้น2นะคะ จะมีชั้น1แล้วก็ชั้น2นะคะ FC ชั้น1นะคะแอดมินก็เข้าไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะก็จะขึ้นมานะคะหาองค์ เอามากราบองค์หลวงปู่สวงนะคะเดินมา เจอพอดีนะคะท่านผู้ชมมีองค์หลวงปู่สวง นะคะโอ้ แปลกจริงๆนะคะท่านผู้ชม มีต้นตาลอยู่ด้วยนะเนี่ยต้นหนึ่ง โอ้เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ FC คะ ต้นตาลทำไมแบบ อ๋อ จะมีต้นตาลอยู่ตัวหนึ่งโอ้ต้นหนึ่ง เขาไม่ได้ตัดออกนะคะ FC คะ ก็จะสร้างพอดีเหมาะเลยนะคะโอ้โหเห็นเหมือนเลข5เลยชัดๆต้นตาลนะคะ FC เห็นไหมคะดำๆ นี่ มีนกนะคะมีนก อันนี้ประตูทางด้านล่างนะคะท่านผู้ชมคะนี่ โอ้สวยมากเลยนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสระบัวนะโอ้ แห้งแล้งหรือเปล่าเนาะสระบัวนะคะนี่ดู ถ้าหน้าฝนนี้ บัวจะเยอะนะคะ จะมีองค์ปู่พญานาคนะคะด้วยนะคะทั้ง4ทิศเลยนะคะท่านผู้ชม อาจจะเป็น3ทิศนะคะไม่4ทิศนะคะท่านผู้ชมเนาะ ทางเข้า กับทางออกนะคะ FC นี่ สวยงามจริงๆนะคะ FC คะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะขอให้ FC รับชมนะคะมีโชค ลาภกันทุกคนทุกท่านนะคะที่ปราสาทบ้านจานนะ เลขเด็ดเลขมงคล ในวันนี้นะคะก็064094 กับ066099 นะคะ ค่ะขอให้ FC นะคะมีโชคกันทุกคนทุกท่านนะคะร่ำรวย นะคะมั่งมี นะคะ ค่ะขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ รวยรวยรวยนะคะแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ